พี่น้องพามาเบิ่งสวนทุเรียนนะหลวงเมืองคอนคือเก่า มิติต้นเล็ก แต่ลูกดก รากดิน เงาะคือกันดก รากดิน ดกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเห็นไหม สวัสดีเลยครับเด้อมื้อนี้ มาสวนนะหลวงเมืองคอนอีก พี่น้องให้ความสนใจกับ ทุเรียน กับเงาะเนาะดกอีหลี ปีนี้บ่ว่าจะเป็นทุเรียน ทุเรียนนี่ก็อายุ หลายปีแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้เป็นไอ้ สงสัยที่เป็นเสียบยอดเบิ่งต้นมัน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าต้นนี้มันดก ต้นประมาณนี้ สามเมตรสี่เมตร แต่เป็นหน่วยเต็มนี่ผมนั่งอยู่เลยนี่ เห็นไหมนั่งยังย่ออันนี้นะ เดี๋ยวไปเบิ่ง กันเลยครับ นี่พี่น้อง บอโลนเว้ยแสดงว่าผ่านปีนี้ เริ่มหน่วยใหญ่เลยห้องไว้เนาะ ตัวโลนก็โลนนี่หรอว่า ปลูกทุกอย่าง ต้นแห้งดกแห้ง ต้นหน่อยแต่ดก เห็นบ่ สร้างล้างเลย เจ้าของคนไม่อยู่หรอก เพิ่นไปตลาด อยู่แต่ ลูกหลานเพิ่น กับไอ้เมียเพิ่นบู๊ดกแห้ง สุดยอดบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต่ำๆแต่ก่อนผมมาถ่ายวิดีโออยู่นี่ เกี่ยวกับสมุนไพร มึงเนี่ย สุดยอดแล้วพี่น้อง สุปีกายพอเป็นเนี่ย แต่ปีนี้จังเลย ฐานเป็นถ้าติดเบิด น่าสิติดเนาะไปเนาะ ต้นใหญ่เติบ เฮ้เฮ้ ผสมผสาน เห็นไหม ดกว่า ดกคัก ดกคักดกแน่ ต้นข้างข้างเถียง ปกติกระโปงเป็นทิวมากเลยละ แต่เหลือพอกี่ต้น เหลือสามต้น จงมาให้ลูกให้หลานกินนะ ก็เป็นหน่วยอีดี มาเงาะ นี่นะ จัง จังเบอร์ โอ้ อุปกรณ์หากิน คนเลือกเก่า เห็นไหม น้ำตำเลยพี่น้อง เดี๋ยวพายเบิ่งทุเรียนมา ทุเรียน สุดยอด มา มันหน่อยๆพี่น้อง ล้างๆเลย นะเผากระดก สุดยอดของสุดยอดดก สมสาร มีทุกอย่างให้เลือกสรร ข้างล่างก็มี คลองปลาทั้งหมดยังสมบูรณ์อยู่เลย นี่มาเทหนาที่เขามาถ่ายคลองมัน เพราะว่ามันไอ้ ขาดยางไป มันนี้มาธุระนั่งละ มาหาสมุนไพร มันใดอยู่ อืมพี่น้อง ตัวนี้หน่อยก็เป็นหน่อยเสย อืม มันเพียงเข้าตัวนี้เนาะ อืม ปวดตัวของเราเรื่องตัว ว่าสิบ่ย่างกับย่างนะ แดดบดพอดี สวนหลวงเมืองคอน เนาะนี่ ต้นนี้ก็ได้หลายนะต้นน้อยก็ได้หน่อยหุ้น เนาะ สุดยอด มามานี่เด้อพี่น้อง นี่ไฟยางมันตั้งที สุดยอด เมืองต้นสมุนไพร แม่งกินนู่นฟาดเรียบเลยมันตัดบอก บักลง เขาเรียนต้นนี้คือส้มเลย ต้นโดดกไว้ต้นนี้ ถ้าน้ำถึงกับพานเนาะ ถ้าน้ำไ่ถึงกับเรียบร้อยฟังผลเขามีแต่เขาไอ้เจ้าใหญ่เขาแล้วคน เป็นรอย สี่สิบห้าสิบไร่นะฟัง นี่สวนทุเรียนพี่น้องคนไต่ครับ เขาไปยุ่งแล้ว มาทายแต่มองไอ้หูจักนะ มองหูจักกับบ่ไป เขาบอกบ่ไอ้บ่ยุ่งกันนะ ทางนี้ มอง สุดยอดเลยเนาะ มันแต่มันโลนได้นี่ มันโลนเลื้อนโลน ใส่ปุ๋ยใส่ไอ้อันนี้ มันสวนข่างกันเด้ สวนนี้มาไกล มาเหมือนนี้มันจะขาหกหกโลเจ็ดโลกันแล้วพี่น้อง แต่ก่อนผมก็มาถ่ายไอ้อยู่นี่แหละ ถ่ายวิดีโอ หลายอย่างต้นยาง ฟังผลของเพิ่นไอ้ หลายไรที่ส้มบด ทั้งยา สุดยอดวะ หมอนทองชุมพร ถ้ามีพี่น้องถามว่าไอ้ชุมพร ส่วนหมาของเสียนี่คือหมอนทอง หมอนทองชุมพรนะ มันก็ตามไปต้นใหญ่ แต่บ่งามคือไอ้ ข้างสวนผมเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้ ถึงยาบ่ถึงยาเนาะ กะไม่มีอย่างไรหรอกครับ ถ้าเบิ่งทุเรียนนี่สิดอก ก็งาม ฮอนแดดได้ยัง ขึ้นเทิงกะ ขอบคุณด้วยครับที่ให้ความสนใจ กับไอ้คลิปที่คลิปแล้วคลิปที่แล้วมาเนาะ กะถ้าว่าคลิปนี้มีโอกาส ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ